จีจี้เกิดความงงในดงสงสัยกับโกคูที่ทำไมวันนี้โกคูกินข้าวได้น้อยมากจนน่าแปลกใจและโกเทนเองก็เป็นงงเหมือนกันและถามว่าคุณพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งโกคูเองที่ไม่อยากเล่าให้ลูกและเมียรับทราบก็เพราะกลัวว่าถ้าเล่าไปแล้วลูกเมียจะกังวลเอาจนไม่เป็นอันทำอะไรแต่ไหนๆก็ถามมาแล้วงั้นขอเล่าให้ฟังเลยแล้วกัน แล้วโกคูก็ได้เล่าว่าในตอนที่เมียนั้นได้ใช้ไปซื้อของและโกคูก็ได้ออกมาจากร้านขายของพร้อมกับบินขึ้นฟ้าแต่พอเช็ครายการวัตถุดิบแล้วปุ๊บก็เลยรู้ว่าลืมซื้อน้ำมาด้วย และจังหวะที่นึกขึ้นได้ว่าจะต้องกลับลำมุ่งตรงไปซื้อของก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นก็คือร่างกายนั้นสั่งการไม่ได้จากจะสั่งเลี้ยวไงถึงได้หมุนติ้วไปมาแถมร่วงลงจากฟ้าและพอภาวนาหวังว่าจะรอดจากหัวไม่ทิ่มดินแต่ก็ไม่ จนได้ก้อนปูดมาหนึ่งลูกโตๆ และจีจี้ที่ฟังเรื่องแปลกจบก็เลยอยากให้โกคูไปหาท่านไคโอเผื่อว่าท่านอาจจะรักษาอาการนี้ให้กับโกคูได้ ซึ่งโกคูเองก็อยากดื้อไม่อยากไปแต่เพื่อลูกกับเมียแล้วโกคูก็เลยว้าทันทีจนมาโผล่ที่ห้องของใครก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็จะได้รู้แล้วเพราะเจ้าของห้องได้ออกมาจากห้องน้ำและเจ้าของห้องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเจี้ยบูมาซึ่งบูมาเองก็คิดว่าเวจิต้าอยู่ในห้องแต่พอเปิดไฟเท่านั้นแหละโกคูก็เลยรีบทักทายว่า host ทันที จนบูมากี้แตกลั่นบ้านและทำให้เวจิต้ารีบมาดูเมีย และบูมาเองก็กดสวิตช์กับดักมันซะเลยข้อหาเจอโรคจิตวิปริต ส่วนโกคูก็บอกว่าใจเย็นฟังตูก่อน ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่ได้แต่บอกเลยนะว่าฉันไม่ได้ตั้งใจมาบ้านคนอื่นเพื่อมาดูหน้าอกหย่อนยานของใครหรอกนะ
カカロット！ごめん。